ปกป้องธุรกิจให้ปลอดภัย ด้วยบริการหลากหลายรูปแบบที่คุณสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการ BigFish เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ ที่พร้อมด้วยทีมงานที่จะช่วยดูแลระบบของคุณ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ธุรกิจขององค์กรดำเนินไปได้อย่างราบรื่น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดการความปลอดภัยของระบบไอทีอีกต่อไป และจากวันนี้คุณสามารถมุ่งเน้นความสำคัญไปที่การเติบโตของธุรกิจได้อย่างเต็มกำลัง ด้วยรูปแบบการดำเนินธุรกิจและเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว การจัดการให้ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างราบรื่น รวมถึงการปกป้องข้อมูลสำคัญขององค์กร ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญ และท้าทายสำหรับผู้บริหารและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ธุรกิจจำนวนมากต้องเผชิญกับปัญหาในการดูแลระบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลากร ที่พร้อมด้วยความสามารถ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเพียงพอต่อการสนับสนุนการดำเนินธุรกิจ และสร้างความปลอดภัย รวมถึงงบประมาณจำนวนไม่น้อย ที่องค์กรต้องลงทุนเพื่อให้ได้มาซึ่งระบบที่มีประสิทธิภาพ แต่นั่นไม่ได้ทำให้ปัญหาหรือความกังวลขององค์กรหมดไป ด้วยแนวทางแบบเดิมที่เคยเป็นมา BigFish มองเห็นปัญหาขององค์กร จากประสบการณ์ที่มากกว่า สอง ทศวรรษ ด้วยการพัฒนากระบวนการทำงานของเราอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นไปที่คุณภาพของการให้บริการและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่จะช่วยคุณเปลี่ยนความกังวล ไปเป็นพลังในการดำเนินธุรกิจได้อย่างเต็มที่ เราออกแบบบริการให้ตอบสนองต่อองค์กรได้ทุกขนาดทุกอุตสาหกรรม และรวมถึงองค์กรที่มีสาขากระจายอยู่ทั่วโลก BigFish สามารถดำเนินการออกแบบติดตั้งและแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ ซึ่งเราดูแลระบบของคุณด้วยการปกป้องเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่อง ในระบบเครือข่ายด้วยเทคโนโลยีระดับ High-End ที่ครอบคลุมทั้ง Next Generation Antivirus ไปจนถึง อี ดี อาร์ ในการรับมือภัยคุกคามจาก Ransomware และ Advanced Malware ต่างๆ แต่คุณคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าไม่มีระบบใดในโลกที่จะทำให้ปลอดภัยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะดีแค่ไหน ฉะนั้นการออกแบบระบบให้สามารถ Recovery ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเกิด Worst Case Scenario ขึ้นนั้น เป็นภารกิจที่สำคัญของเรา เพื่อให้มั่นใจได้ว่าธุรกิจของคุณจะไปต่อได้อย่างราบรื่นในทุกๆสถานการณ์ หากคุณกังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายในการได้มา ซึ่งระบบป้องกันภัยคุกคามขั้นสูงที่มีใช้ในองค์กรขนาดใหญ่แล้วล่ะก็ เราบอกได้เลยนี่คือทางเลือกใหม่ที่คุณจะจ่ายแค่สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณใช้เท่านั้น ไม่ต้องลงทุนซื้อของไปพร้อมกับการดูแลล่วงหน้าหลายปี โดยที่การใช้งานยังไปไม่ถึง ไม่ต้องกังวลเรื่องคนดูแลระบบแค่ Pay as you go ด้วยราคาที่องค์กรทุกขนาดเข้าถึงได้ ด้วยเทคโนโลยีที่เท่าเทียมกัน และเราพร้อมที่จะโตไปกับคุณแล้ววันนี้